อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมนำร่องการท่องเที่ยว One Day Trip ในพื้นที่ตำบลบ้านขาว ภายใต้โครงการ อำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน หวังเกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา นายสุรัตน์ลายจันทร์ นายอำเภอระโนด ได้นำคณะส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมนำร่องการท่องเที่ยว One Day Trip ในพื้นที่ตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ภายใต้โครงการ อำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยมีนางสาวดุษฎีพฤกษเศรษฐ์ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลา นายวันรบส่องสว่าง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาความยากจน ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ ผู้แทนนะครับภาคประชาชนนะครับ ได้มา ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ในลักษณะนะครับ ท่องเที่ยว1วันนะครับ จุดขายนะครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้ในพื้นที่ของ ตำบลบ้านขาว นะครับ ก็จะมุ่งเน้นนะครับ เพราะว่าตำบลบ้านขาวก็สภาพพื้นที่ก็ติด ทะเลสาบสงขลา นะครับ วันนี้ก็ท่องเที่ยวโดยรูปแบบของเรือนะครับ แล้วก็ มาดูสถานที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นในวัดหัววัวป่านะซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของอำเภอระโนดของเรานะครับ มีพ่อท่านปลอดนะครับ ศูนย์นะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะที่มีความสวยงามและก็สามารถที่จะ เป็นที่พักผ่อนนะครับ พักผ่อนแล้วก็ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มได้ พิพิธภัณฑ์ มโนรานะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่เป็นต้น ตำรับตำนานนะครับใน เรื่องของมโนราในอำเภอระโนดของเรา คอกควายน้ำนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นจุด ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ควายน้ำนะก็จะมารวมตัวกัน นะครับ แล้วก็ บริเวณดังกล่าวนะก็ จะอยู่ตรงที่สะพานเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอระโนดและก็อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มา ช่วยกันนะครับในการผลักดัน กิจกรรมดังกล่าวนะครับ